นี่ส.ครัชซิ่ง วันนี้มาตอบโจทย์เนาะตอบโจทย์ที่ว่า เห็นรีวิวบางรีวิวว่า คลัตช์มันดังคลัตช์มันสั่นเฮ้ยคลัตช์มันดัง เดินเบามันดังเหยียบก็ยังดัง บางคนว่าเป็นที่ลูกปืนเป็นที่ลูกปืนกดแบบนี้นี่ แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์อีกตัวหนึ่ง ถ้ารถเดิมๆนี่รถแต่งนะครับ นี่คือรถแต่ง นี่คือรถแต่งอาการจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นรถเดิมตัวนี้น้อยมากที่จะเสีย รถเดิมอาการที่ว่า รถเดิมอาการที่ว่าเดินเบาแล้วมันดังผมเห็น 2-3 รีวิวเนาะ ช่างไม่ได้ว่าช่างเขาหรอกช่างเขาอาจจะไม่รู้ นี่ดังเพราะว่าตัวไหนดังเพราะว่าแผ่นคลัตช์ครับ ตัวนี้ไม่สามารถดังได้ ตัวนี้มันเป็นลูกปืนวิ่งเฉยๆมันไม่ดังแก๊ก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 ได้ ช่างก็เปลี่ยนไปว่ะลูกปงลูกปืนปืนกดคลัตช์เปลี่ยนไปว่ะเสียเงินที่หายไปปวงหมด ทำงานไม่ถูก ตอบไม่ถูกโจทย์เอาง่ายๆนี่คือรถซิ่งนะ จะบอกไว้เลยที่มันดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเป็นที่แผ่นคลัตช์ ไม่ได้เป็นที่ส้นตีนที่อะไรหรอกเป็นที่แผ่นคลัตช์อย่างเดียวครับ แต่สำหรับนี่คลัตช์ซิ่งนะครับนี่ดูไว้นี่ เหยียบเข้าไปดังกัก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 นี่ลูกปืนแตกนี่ บีสองชั้นนี่ครับบีสองชั้น นี่ ค่ายใหญ่ค่ายดังครับ ดูเองค่ายไหน น่าจะยังไม่นานมั้งคันนี้ นี่ครับ ผลงาน ชิบหายการช่าง แตก ตัวสไลด์ขาด ปืนแตก ทั้งหมด ต้องมาเสียตัวนี้ อันนี้เคสนี้ลากมาเมื่อวาน ที่ว่ามันดังอ่ะเดินเบามันดังอ่ะมันไม่ได้เป็นกับลูกปืน หรือลูกปืนปลายเกียร์มันไม่ใช่ถ้าอาการเป็นลูกปืนปลายเกียร์ ขับไปเนี่ย มันจะหยุดลูกปืนตายปุ๊บเกียร์มันจะหยุดมันจะดังปักปักปัก นั่นแหละคือลูกปืนตัวนี้ แต่ถ้าว่าเดินเบาหรือ เหยียบคลัตช์หายปล่อยดังเป็นที่แผ่นคลัตช์เพราะแผ่นคลัตช์มันอยู่ตรงนี้บิ๊กไปแผ่นคลัตช์เอาไป แผ่นคลัตช์ดีแม็กแผ่นหนึ่งอยู่นั่นน่ะ ของเก่าก็ได้ แผ่น all new อ่ะนี่ตรงนี้ อยู่กับหวีอ่ะแผ่น9 นิ้วก็ได้ นี่ แหละอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนที่ผมลงในเพจ ว่า พอมันให้ตัวได้มันไม่ดัง พอมันให้ตัวไม่ได้มันจะดังเนี่ยเวลามันอยู่ข้างในเนี่ย มันจะอย่างนี้ เนี่ย เวลาเดินเบามันจะอยู่เฉยๆก๊อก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  อันนี้คอให้ตัวได้ของลุก ใช้ได้ตัวนี้ไม่ดังแต่โครงสร้างมันเล็กหน่อยนึง ใช้ได้ของเขา แต่เจอบางคนโอ้โหสันนิษฐานไปทั่วเลยครับบางคนต้องปรับไฟวินครับ มันไม่เกี่ยวหรอกครับปรับไฟวินเนี่ยผมเห็นแล้วคันแค้วเลย ไอ้ห่าคลัตช์มึงดังมึงเกี่ยวกับการปรับไฟวิน บางคนใส่เกียร์ไม่เข้าก็ปรับไฟวินมันไม่ใช่ ใส่เกียร์ไม่เข้าอย่าก็ปรับไฟวินคลัตช์สั่นต้องปรับไฟวินมึงจะปรับเพื่ออะไรปรับไฟวินเพื่อได้เงินเพิ่ม บอกไว้เลยเพื่อได้เงินเพิ่ม นี่ครับนี่ ส.ครัชซิ่งนางรองนี่ รับรถเมื่อคืน น้องเขาอยู่สังขะ ก็เห็นหลายโพสต์หลายอะไรอะหลายช่างเนาะพูดมาแล้วไม่พูดไม่ถูกจุดมันคันหูก็เลยอยากจะตอบโจทย์ โอเคนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวมีเทสต่อไป จะให้ดูไฟวินว่า เป็นยังไง